สวัสดีครับ อยู่กับช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผู้พันจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำอุปกรณ์ในการรดน้ำด้วยขวดเหลือใช้แบบง่ายๆเลยครับ เพื่อไว้ใช้สำหรับในการรดน้ำต้นไม้หรือรดน้ำพืชผักสวนครัว เพราะว่าเวลาเราจับสายยางแล้วเราฉีดน้ำเนี่ยมันก็อาจจะน้ำจะแรงก็ทำให้ ต้นไม้นะครับที่โดนน้ำหรือดินที่โดนน้ำมันกระเด็น ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ ก็เดี๋ยวอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็ตามผู้พันไปชมเลยครับ ก็สำหรับอุปกรณ์ผู้พันก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะมีสายยางเนี่ยแหละครับที่เราจะใช้เป็นที่รดน้ำต้นไม้ ก็อันนี้ผู้พันก็ไว้ใช้รดน้ำผักสวนครัวรดน้ำต้นไม้อยู่เป็นประจำนะครับเพราะเวลาเราบีบปลายสายเนี่ยเวลาเราเปิดน้ำบีบปลายสายนะครับ เวลาเราลดลาดลงกับพื้น หรือรดน้ำในกระถางนะครับ น้ำมันแรงมันก็จะทำให้ดินเนี่ยกระเด็นแล้วก็เลอะเทอะไปหมดนะครับ ก็เราก็จะทำฝักบัวในการรดน้ำโดยใช้ขวดเหลือใช้นี่เลยครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็เป็นขวด ขวดที่เหลือใช้นี่นะครับ ก็เขาจะสวมกับสายยางได้พอดีแบบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ก็สำหรับขวดนะครับนี่เราก็เตรียมเจ้า สีเมจิกเนี่ยนะครับ ก็จะแต้มเนี่ยครับ แต้ม เพื่อที่จะ เจาะรูนะครับ แล้วก็กะประมาณนะเราก็แต้มไป นี่นะครับ ก็ที่ก้นขวดนี่แหละครับ ก็ เดี๋ยวเราจะเจาะรู นี่ครับ เมื่อเราแต้มสีเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ สว่านนี่แหละครับ เจาะรูไปเลย สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่มีสว่านก็ใช้ธูปก็ได้นะครับ ธูป ใช้ความร้อนในการที่จะ เจาะเขา หรือใช้หัวแรงก็ได้ครับ หัวแรงบัดกรี ผู้พันเจาะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ เจ้าก้นขวดที่เราจะใช้ทำฝักบัวนะครับก็เจาะถี่ๆแบบนี้เลยนะครับ โดยใช้สว่านดอกเล็กเมื่อสักครู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดคอขวดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ คอขวด มันจะมี ตรงที่ขยักอยู่ตรงนี้นะครับเราตัดทางด้านนอกนี้ออกให้เหลือขยักตรงนี้ไว้เพื่อเวลาเราสวมสายยางเข้าไปมันก็จะได้ล็อกกันได้นะครับ นี่เราก็ตัดอย่างนี้ นะครับ ก็เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็นำสายยางนี่แหละครับ สวมนี่ มันจะล็อกได้พอดีแบบนี้ นะครับ แต่ตรงนี้นะครับเราเอาฉลากออก แล้วก็ สวมแบบนี้ นี่ก็เดี๋ยวเราไปทดลองกันครับว่า มันใช้งาน ดีแค่ไหนนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับเจ้าขวดที่เราใช้ทำเป็นบัวรดน้ำแทนบัวรดน้ำได้เลยนะครับในการรดฉีดราดหรือรดต้นผักสวนครัวก็ตามสะดวกเพื่อนๆที่จะนำไปใช้งานสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงมีประโยชน์ยังไงผู้พันก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผู้พันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้พันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ